กับ เอ ไอ เอส Sally นะคะ เจ้าของ เอ ไอ เอส Sally นั่นเอง เออเหนื่อย เฮ้ย มันขึ้น แป๊บนึงนะ Hi แล้วเราก็อยู่กับ
เรามาอยู่กับผู้สาว
เอ
กูนึกว่าไอ้เตยกูตกใจเลยอ่ะใครวะ
อ เออมันขึ้นมาได้ไงวะตกตกใจหมดเลย
อุ้ยตื่นเต้นอุ้ยอย่ามาจับตัวนะเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะ
ไฟมันลุกโชน
โอ้
โอ้โห
จับตัวไม่ได้
กูพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
กูงงเลยอ่ะ สุรักมาไม่มาค่ะ
ถูกแล้ว
ไม่ยังไม่มานะ
เอาใหม่บ้างเอาใหม่ใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เราไปยัง อุ้ยตุ๊กตา
สุรักมายัง
ขอเล่นขอขออุ้มตัวนี้ได้ไหม
ได้
น้องน่ารักจังเลย
อันนี้คือจำลองจากไอ้
ฮัลโหลจริงๆควายจริง
ไอ้ควายเหรอ ไอ้ไอ้ควายธนู
เราอวดตุ๊กตาตัวแรกของชาลอต
แล้วอยู่ไหนอะ มาไม่ได้เหรอ แอบสิ
ไม่ว่างก็อยากให้มาวิ่งเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ว่าง
ฮ่าฮ่าพอเหรอ พะโล้น่ารักมากเลยนะ นี่นะนี่คือพะโล้นะพะโล้กระตุ๋ยควาย น่ารักมากไหม เป็นยังไงคะ ไอ้สมรักเป็นไงมาไงนะคะ
ไม่มีเหมือนกันเลย
อะไรอ่ะ
ซื้อจากไหนอะอีเกีย
เกียร์
คือห้องชาลอตอะเหมือนห้องที่ว่าของอีเกียเหมือนกัน
อืมนางลงไรมาหาเลยเหรอ
ตกใจว่ะ
อยู่ด้วยกันใช
ตรงไหนวะตก่ใจปะ
อืม
ตกใจไม่เคยมีใครเคาะห้องนี่คนแรก
จริงเหรอ
เออ
ตายแล้ว
ควายธนูว่าซ่านนะแปดพันละ
จะไปไหนกันนะ
โอ้ my
นะ
เปิดแล้วนะ โอเค
เออ
จริงเหรอ
เออ อ่ะ ป้าสุรักอย่าชวนแม่กินไวน์นะ จริง แล้ววันนี้ขับรถซิ่งด้วย ถ้าจะโดนรวบอย่างแน่นอน
บอ บอให้
บอกว่า
น้องกินน้องน้องเด็กอยู่ทุกคนน้องยังบ่โต
มันขึ้นไปได้ไงอ่ะ พิจิเตอร์ให้จอดข้างล่างเดี๋ยวกูลงไปรับนิดนึง
เตยเหรอ
มันจะเก่งเกินไปละ
ทุกคนน้ำเพชรจะเป็นพิธีกรในงาน meeting ของสุรักษ์เด้อค่าตัวก็แพงอีหลีเจ้าคอยนี่หมดเนื้อหมดตัวเลยจะจ้างผู้สาวเนี่ย
เออ นี่ลดให้เรานะราคาแบบคนรู้จักนะคะ
โอ้โหลดจากสองล้านเหลือสามล้านอะนะ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งต้องให้นะใช่
อ๋อ โอเคเลยจะมีเตยกับน้ำเพชรนะคะเป็นพิธีกรในงานของเรา
เออ ใช่ อันนี้คือครบหรือยังแบบว่า meeting เนี้ยคนครบหรือยัง
ครบแล้วสิ
เข้าเพิ่มอีกไม่ได้แล้ว
แน่นแล้ว บัตรหมดภายในสองนาที
โอ้หมาย มีกี่ใบห้าเหรอ
ยี่สิบ คนในงานยี่สิบไม่เยอะ
<laughs> ค่ะแล้วจ้าง เอ็ม ซี ก็คือขี้แตกยิ่งกว่า เกือบแสนอยู่
เออ
อืม เออเตย
เป็นเฟมัสอิหลี
เฟมัสอิหลีเด้เอามานั่งก่อนนั่งก่อน
เตยกำลังผ้าเหรอ
ตามทำตัวตามสบายเหมือน
เฮ้ยไม่ไม่อยากลองไปเล่นห้องพี่หรอ
<sighs> ทำตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านเลย
อู้
ตามสบายเลย
อุตส่าห์แบบว่า
เนี่ยพี่รัก
แต่ห้องห้องชาลอตกับห้องนี่ contrast กันทุกอย่างเลย
เหมือนเลยเหรอ
contrast ทุกอย่างคือของห้องชาลอตคือสีขาวของนี่คือแบบทุกอย่างตัดเป็นสีดำหมดเลย
ไม่ตรงไม่ตรงกันเหรอ จริงเหรอ
จริง
ห้องเธอเป็นสีดำเหรอ
ใช่
แต่นี่ว่าห้องมันก็แอบอึมครึมแล้วนะ มีความเทา
นี่เราไปห้องเรา
และจริงๆเราจะมาอยู่นะ แต่แม่เรายังไม่ให้ออกมาใช่
เหรอ ดีแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่อยากเจอใครเยอะ
พูดมาเลย เออ เปิดผับให้หน่อยครับ โอ้โหเอาแต่หัววันเลยเหรอ
ใช่ เอาแต่หัวไวเลย
ไม่ไปด้วยกันเนาะ
ฮะ
ชวนนางไปด้วยกันดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใช่ไหม
อืม แกล้งแกล้งกินกิน
ได้ ว่าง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 
ห้องสุรักสวยมากจริงๆ หนูอยากไปอยู่ด้วยเลยอะ
ไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวพาไปทัวร์ไปเดินไปไหม
ไปอยู่ด้วยนะ เดี๋ยวไม่มีคนเฝ้าห้อง
อ๋อรอมาก่อนเดี๋ยวพาไปทัวร์
โหห้องเขาของมูลค่าห้าล้าน เออ กูติดอ่างทำไมวะ
หาตู้เซฟแป๊บหนึ่งอยู่ไหนวะ
เออ ไปหาดิ จะได้จุ๊บกันคนละหน่อยสองหน่อย
หน่อยสองหน่อย
หน่อยสองหน่อยหนึ่งหนึ่ง เออ มาทำอะไรกันคะสาว ซักผ้าค่ะนะชมรมแม่บ้านทหารบก <laughs> นะรวมนี่เลยนี่คือนางงามแกรนด์รวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะ ไม่ได้รวมตัวเพื่อมากินเครื่องดื่มมึนเมาแต่อย่างใดนะคะ มาเมาเรื่องคนอื่นกันเฉยๆ <laughs> เออสุรักล่อสาวไปห้องนะไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาก็มีสาวมาห้องอีก
นี่ทำไมเป็นเป็นคนแบบว่าไม่ดีตลอดคือแบบว่าการชวนน้องไปน้องไปกินไวน์ไปแบบไปนั่งเล่นอะไรเงี้ยดูเป็นคนไม่ดีตลอดเลยนี่บอกเออบอกคุยกับมารีว่าเออมารีบอกเออมันอยากมาห้องบอกเออมึงอยากไปเล่นห้องมึงว่ะอะไรเงี้ยแต่งห้องใหม่นู่นนี่นั่น
เออ อืม อืม
บอกเออมาดิเดี๋ยวชวนน้องชามาด้วยพอบอกชวนน้องชามาด้วยผู้คนคิดดีกับกูไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
ทำไมอ่ะการชวนน้องมากินไวน์มีไวน์อยู่หกขวดที่ห้องอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เอาไปบ้าเอาไปเปิดที่นู่น
สักแก้วได้ไหม
เอาไปเปิดที่นู่นไหม
เปิด
เออ
กูอาร์คเลียวเลยนะ
<laughs> อะไร
ขอหนึ่งผลงานเพลงเหรอ
มีอยู่หกขวดที่ห้อง
เออ
รวมดาวสาวสยาม
เออดวงดาวสยาม
ใช่
มีใครมามั้งฮะ มามั้งฮะ
มามั้งคะ ใบหวยนะพรุ่งนี้หวยออกเอาเลย
เจ็ดสี่หนึ่งบอกไปแล้ว ไม่พูดเยอะค่ะ เจ็บคอเป็นโควิด
ไหนบอกชวนมาคุย วันนี้มิสแกนบูชา
วันมิตรแกนบูชา นางงามรวมตัวโดยไม่ได้นัดหมาย
สุรักไม่ผิดถูกสุรักผิดอะไรนี่มีช่วนมาจิบไวน์ชวนมากินไวน์จ้าไม่ได้ชวนกินมาม่าเนาะ
ใช ใช่สุรักไม่ผิดแต่ก็ไม่ถูกใช่ไหม
เออถ้าชวนกินมาม่าค่อยว่ากัน
น่านไงแพ้ได้ไหมล่ะ แพ้ไงได้ไหม เออ หลายเจ้าแม่มาก อืม ประมาณนี้แหละ
น้ำตาขาเบาต้องเข้าแล้ว
น้ำตาคาเบ้า
เฮ้ยร้องได้เหรอ
ได้แค่นี้
มันมันคือเพลงประจำเพลงประจำพี่เลยนะ
ฟังมาจากเธอด้วย รู้มันก็ดังเพราะว่าวันวันนั้นร้องสามตัวไงเดี๋ยวอีเดี๋ยวรอไอเตยมาแม่งนะเอาสักหน่อยดิ
พาสุเราไปดิฟรถหน่อยเพชรอะดิฟรถไปหนอ
ไม่เป็นขับรถซิ่งมาขับรถซิ่งที่บ้านมาวันเนี้ยท่ออย่างเงี้ยแบบ
ไม่ผิดแต่ไม่ถูกเอามาม่าน้ำตาคาเบ้าละหนึ่ง
เออ
มาม่าอีกหนึ่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
ก็เคยกินบอมาม่านี่พวกเจ้านี่
อืม
มาทำเลย กินมาม่าเท่ากับกินมาม่าก็คือกินมาม่าจะกินอะไรล่ะก็ชวนมากินมาม่าอยากกินอย่างอื่นเนาะ
เออ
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 หน้าเหมือนกันมากเลยค่ะแยกไม่ออกเลย ปากฉันกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ
อือ
<laughs>
โอ้โห ไม่กว้างมั้ง
ไม่กว้างมั้ง
เนี่ย จะบอกว่าเป็นสาวนครสวรรค์เหมือนกันนะทุกคนอาจจะไม่เชื่อแต่
อืม แต่เป็นโรงเรียนเป็นคู่อริกัน
ใช่โรงเรียนเป็นคู่อริกัน
เออเราไม่ถูกกันนะ
ไม่ถูก
เอ้ย
ก็ย้ายตามมาเลยเชิดกูเชิดจ้า
<laughs> ย้ายกลับมา
อย่าขึ้นอย่าขึ้น
แล้วกลับนครสวรรค์เป็นไงบ้าง
ก็ไปทำงาน
เฟมัสป้าคนรู้จักเยอะป่ะ
เฮ้ยฉันไปนี้มาหนองโพ
คืออะไรอ่ะ
หนองโพที่ตาคลีอ่ะ
อ่าไปทำอะไร
ไปไหว้หลวงพ่อหลวงพ่ออะไรนะ
ไปมูเตลูเหรอ
ไปถ่ายงาน
แล้วไปเดินบิ๊กซีเนี่ยคนทักเยอะป่ะ
ไม่ได้ไปเดินไงประเด็น
หรอ
อืมไปมาจากไหนอะข่าวมั่วแล้วข่าวมั่วแล้วขอแรงข่าว
เออ แล้วไม่ไปนครสวรรค์ต้องเดินบิ๊กซีนะเป็นแลนด์มาร์คแล้วไปเดินแฟรี่แลนด์มายัง
โอ้โหมันปิดแล้วมั้งไปหาผีมั้ง
<laughs> ไปวิถีเทพยัง
ไปซื้อแฟบ
เลยชอบไปเดินวิถีเทพมาก
ใช่เพราะว่าของถูกนะ
อืม ใช่
เอออย่าหยุ่มสิพี่อยู่โรงเรียนเดียวเหรอคนละโรงเรียนบอกเป็นคู่แข่งกันเฮ้
เดี๋ยว มาละเต้ง
ย แล้วใส่ชุดเหมือนกูอีกแล้ว เฮ้ย มันแต่งตัวเหมือนเพชรอีกแล้วอ่ะ ว่านี่ดิ
กูก็ไหว
มาได้ไงอ่ะ
โอ้ย
น้ำหอมไม่รักคือเข้ามาคือได้กลิ่นเลยอะ
โอ้โห
ไอ้ส้นเตียน
มึงเหมือนอันนี้เลยอะ
บอกเลยว่าเหมือนจับกูขนาดไม่ได้โทรถามมึงนะใส่ชุดอะไร
บีหนึ่งบีสองอะ
โอ้อย่างอึม
โอ้โหบอกเลยว่าผมโชว์นม
ผมบอกเลยว่าโอ้
ผมแม่คุณ
แม่โค
ถือว่าขอรับชุดดังก็เป็นไรก่อนแต่งตัวเหมือนกันทำไมก่อน
แม่ ก็งงอ่ะกูอยากต่อย
กูก็ไม่ได้ถามมึงนะว่ามึงใส่อะไรนี่งงอ่ะ
อีกแล้วอ่ะทุกครั้งเลยนะมึงแล้วผมมายังไง
เออ แล้วปล่อยทำไมปล่อยตรงทำไมงง
มาหมวกมาอีกปะนะ
กูไม่ได้มาโอเค
โอเคลงลง
ได้เนาะ
ชาลอตชาลอตแต่งนี้เลยเดินไปจะได้เป็นหัวหน้า
แต่มีนะ
โหนมเขาถึงลูกกระเดือกแล้วโอ้
แก๊ง เอาใหญ่แล้วนะเอาใหญ่แล้ว
ของมันเก็เอ้ย
เออ
แบบปี
เอ้ย
แต่ขอดูหน่อยกูตื่นเต้น
คือสุดท้ายแล้ว
ไม่มึงจะเออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
ตอนนี้ไอ้เขียวตามหากูใหญ่แล้วกูไม่ได้ตอบแชทเลย โอ้ my
กูโดนเต้าแกงตามยิ่งกว่า
เฮ้ยไปด้วยได้เปล่าอ่ะวันเนี้ย
มาดิ ก็มาดิคะฮูฮู
อืม
ฮูฮู เดี๋ยวๆขอนั่งก่อนเนาะเพราะว่าแบบ
โหใครเหยียบขี้อะเมื่อกี้
ไม่ไหวแล้วอ่ะ มันตึงๆอ่ะ แล้วใส่ฟิลเตอร์ป้าถือไม่ของ
ใส่นี่ต้องมาใกล้ๆนะมานั่งตรงนี้มา
โอ้โหไม่ไหวบอกเลยว่าฉ่ำ
อ่ะ ชอบการรวมตัวของเขาจังนะ
รวมเป็นการรวมตัวกันแบบไม่ได้นัดหมายเสมือนกับวันวิสาขบูชา
ใช่วันนี้วันมิสแกรนด์บูชานะ
งงนะ
วันมิสแกรนด์บูชา
อืม
พอเห็นไลฟ์ใช่ป่ะเดินมาเคาะห้องเลยอะ
ไวมาก ไวมากในด้อมคือไวมาก
อยู่อยู่ชั้นเดียวกันปะ อันนี้ถามจริง
ถามจริง
อันนี้เจอกัน
รู้เก็บตัวอีกรอบหนึ่ง
นี่เจอกัน เฮ้ยโลกมันกลมว่ะ
อืม ไม่ได้โกงมันตามกูมา
ไม่โกง
เออเหรอ
ค่ะ บอกอยู่ไหน
กูทักไปถาม
โลกมัน
ไม่ตอนแรกกูก็จะตามมาแล้วดีแม็กเบรกกูไว้ก่อน
เออ เออ
break down
ขอร้องนะ
ให้คนดูหนึ่งหมื่นวันดีฮะ
มาดูอะไรกันน่ะ
เออ
ปีเสียงปีเสียงอ้อนเตยแล้วนะ
อืม
ฮะ
สรุปใครซนในพลังใบชาลอตค่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้มาเพชร
อุ้ย
มากับพลังงานบางอย่างเหรอ
อ๋อนี่ไงแสงนี่ มันเป็นปริซึม
อ๋อ
เตยมากับพลังงานบางอย่าง
ปีอะไรนะ
พริซึม
ปิซึม
ปีซึมแล้วตอนเนี้ย
เออ เริ่มเลย
เริ่มอะไรอ่ะ
หิวอ่ะ
นี่ก็หิวไฮดี้ยังไง
ให้ที่บอกถึงแล้ว
ถึงไหนก่อน
ถึงไหน
ยังไม่
คนละถึงกันอะ
ไม่ไหวปะ
ดูบึ้มบึ้มอ่ะเออเปิดปักเล็กเปิดผับดีไหมนะ รายได้หารสี่
จะไปยังอ่ะ
ไปสิ
ไปไหมอ่ะ
ไปไหมอ่ะ
ไหมอ่ะ
ไปเลยไหมล่ะ ไม่ใช่อะไรหิว
เลยเหรอ ใช่ไปเดี๋ยวไป standby รอเนาะ
ใช่ก็นี่ก็หิวเหมือนกัน
ทำไม
โอเค
ก่อนไหม
ทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไม่ไม่ช้าไม่ช้าไม่ช้าทำไมไม่ช้าแปลว่าอะไร
ไม่ชาลอต
ไม่ช้าเท่าไหร่
ไม่รู้
ไงพี่เสร็จแล้ว ไปเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
อ่ะอุ้ย ไว้คุยกันนะทุกคนเดี๋ยวมาใหม่นะจ๊ะเจอกันนะจ๊ะ
เปลี่ยนทำไมอ่ะห้องกลัวเปลี่ยนเสื้อ